สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูเมนูบ้านๆแบบสไตล์โรงงานอีกแล้วนะครับ ทุกคนครับ มาฮะ เมื่อกี้เขาเพิ่งทอดอ่าอะไรเนี่ย
อ่า
หนังหมู
หนัง หนังหม
เขาเพิ่งูทอดหนังหมูเสร็จนะฮะเขาไม่ยอมเรียกผมมาทุกคนเขาหวงสูตรเรื่องเรื่องอะจริงๆ แล้วก็วันนี้นะฮะเขามีเมนูเป็นแกงส้มนะฮะแต่เขาไปคุกคีคุกเคล้ามาแล้วนะฮะทุกคนฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะทุกคนฮะแต่ก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนหนังหมูทอดนะฮะทุกคนคือเขาทำเสร็จแล้วนะฮะแล้วเขา ไม่ยอมเรียกทุกคนตอนเขาทำมาเนี่ยดูดิดูความน่ากินนะฮะทุกคนฮะอันนี้อันนี้ทำอะไรฮะเสี่ย
อ่าเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำ
ล้างน้ำ
แล้วก็ผสมเครื่องแกงแล้วก็ใส่ผักลงไปครับ
โอ้โห นี่นะฮะ วิธีการหั่นผักแบบบ้านๆนะฮะพอมีพอกินนะฮะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราอาจจะมีทอดกุนเชียงปิดท้ายนะฮะดูวิธีการ ทอดกุนเชียงของครัวนี้กันหน่อยครับทุกคน นี่
ตากล้องเหมือนรู้ฮะเวลาทำอาหารเขาชอบมาถ่าย
ใช่ฮะแน่นอนฮะ
ได้อานิสงส์
ใช่ฮะแน่นอนฮะ อ่า
มี
นี่ตั้งกระทะนะฮะตั้งกระทะ
ไม่ใช่พี่มีอยู่แล้ว
อืมจุดเป็นไหมเนี่ย
โอ้คนมันไม่มีไฟก็เป็นอย่างนั้น
อืม อันนี้คือเขาแอบไปผสมสูตรมาแล้วนะฮะทุกคน น้ำน้อยไปเปล่าเสีย
เดี๋ยวสักครู่ครับ
อืม
น้ำน้อยแพ้สบู่ครับแป๊บนึง
น้ำน้อยแพ้สบู่นะฮะ มุกไหนเนี่ย ไม่ทันนะ
ไม่ทันหรอก
เออเกิดเกิดเกิดไม่ทัน อ่า เดี๋ยวเอาน้ำปลากระป๋องใส่ลงไปหน่อยนะฮะ เอาแต่น้ำปลาไม่ต้องใช่ไหม
ปลาทิ้งครับ
ปลาทิ้ง <laughs> ปลาทิ้งนะฮะ อืม ดบดบ อืม นี่อือหือ
โฆษณาต้องเข้านะครับ
อ่าโฆษณายี่ห้อนี้ต้องเข้านะฮะโฆษณาฮะผมรออยู่นะฮะนี่
ครับ
อืมปลากระป๋องยี่ห้อนี้
มันต้องกินอย่างนี้ครับยี่ห้อนี้เขาดี
ไม่แต่ ใช่แต่ปลากระป๋องยี่ห้อนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงนะฮะ
ใช่ใช่เพราะที่บ้านผมก็กินยี่ห้อนี้แหละ
เนี่ย
ต้องเข้าแล้วฮะ
เออสปอนต้องเข้าแล้วนะฮะ อืม
อยู่นิ่งกันไม่ได้
ไอเนี้ย
ใช่เข้าหน่อยก็ได้ฮะเข้าหน่อย
อย่างเงี้ยซักออกนะฉันฉันไม่กลัวนะอย่างเงี้ยอะไรหยดใส่ขาเกงฉันไม่เคยกลัวนะฉันซักออก
อืม
ฉันมีของดี
อะไรนะครับ
อ่ามาแล้วฮะมาแล้วฮะเอาผักมาลงเพิ่ม
มันมีอยู่มีอยู่
อืม แหมเพิ่มไฟหน่อยนะฮะเพิ่มไฟ
ลงไปเดี๋ยวกล้องไหม้นะครับ
อ่านี่เชฟดุยนะฮะทุกคนจำชื่อไว้นะฮะเชฟดุกดุย
ครับ
อืม วันนี้เชฟที่ทำครั้งที่แล้วไม่ลงมือนะฮะเพราะบอกว่าวันนี้เชฟใหญ่ต้องการลงมือทำเองนะฮะทุกคน อืม
เดี๋ยวใหญ่กว่านี้ยังไม่ตื่นนะฮะ
อันอันอันนั้นอันนั้นให้เขานอนไปเถอะฮะ
นอนได้ยิ่งดี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟดุกดุย ดุกดุยตวงไหมน้ำ
ระวังสิครับ
ตวงเหรอฮะ เฮ้ย อือหืออันนี้แปลว่ายังมืออาชีพไม่พอนะฮะทุกคน
ไม่ครับไม่
ถ้าถ้าเป็นแบบเชฟใหญ่ครั้งที่แล้วนะฮะเขาจะไม่ตวงนะฮะเขาจะใช้ความรู้สึกล้วนๆในการเหยาะน้ำปลานะฮะจิ้มจุกจุกจุกนี่
ไม่ครับไม่
ไปย้อนดูได้นะครับคลิปทำไข่เจียว จะเอานัวขนาดไหนเนี่ย
ครับ
เสีย
ครับ
เสียนัวมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเทียมลองเทียม
<laughs> เสีย เสียเสียเพิ่มความนัวสุดๆนะฮะ โอเคครับบีบมะนาวนะฮะบีบมะนาวนะฮะอืม โอ้โห
เปลือกมะนาวมานี่
อืม
มานี่
อืม อ่า
ปะปะแล้วก็ดึงปะแล้วก็ดึง
อื
คงเสร็จลงที่สิบห้า
ม อืม
กล้วยนะออกมาโลด
เอา
เออ
อืม อ่ะเสียต่อชิมฮะเป็นไง
อะไรนึงเอานี่เหมือนกันเลยเดี๋ยวเอาตัว
อืม
เปรี้ยวไหม
นี่ฮะ
ไม่เปรี้ยวนะ เค็มหวาน
เออเรียกไปให้หมดเลยไป
หวานเค็มนำเอาแล้ว
โว้
อันนี้อะไรอ่ะ
กินดิ
อืม
แกงส้ม ไม่เป็นไง
เอาอะไร
มะขามเปียกอีก
ซิมเบิ้ง
กรอบจนดำ
เอาเปล่าเอง
จะดำอยู่แล้วเนี่ย
อืมมาชิมสิชิมสิ
แหมติกูจังติกูทุกอย่างเลยจะจะกินข้าวผัดลูกชิ้นไหม ได้
ได้อ่ะ
ไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เค็มไม่หวาน
อืม
ไปถึงก่อนผมไปเอาจาน
อืม
แกงส้มเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมต้องชิมหน่อยหนังหมูทอด
ใส่ถั่วไปเลยนะ
ไม่เอาไอ้นี่ก็
นี่นะทุกคนหนังหมูทอด
พอแล้ว
แกงส้มใส่ถั่วนะครับ
อืมโคตรกรอบ อืมฝีมือ ฝีมือฝีมือทุกคนฝีมือ อืมนี่ฮะแถมถั่วมาให้กินด้วยนะฮะ อืม
ทอด
อืม
เอาถ้วยไหม
อร่อยเลยขาดข้าว
เอาไปยกยกเชียงนะครับ
อ่ากุนเชียงกุนเชียงอืม มึง <laughs> มึงเล่นเฮียอะไรขอคำหนึ่ง
เลยเอาวะ
<laughs>
เดี๋ยวมันโดน
ชุมเนี่ยดุงมีดกระหน่ำกุนเชียงนะฮะทุกคนอือของขลัง อันนี้คือครัวบ้านๆสุดๆเลยนะทุกคน
ดูดูชุดเลยครับครัว
อืม เนี่ยครัวดูชุดดูชุดฮะดูชุดดูชุดอืม
เละเทะหมด
อ่า มาดูวิธีการทอดกุนเชียงให้อร่อยของครัวนี้กันดีกว่านะฮะ กุนเชียงซื้อมากี่บาท พวงหนึ่ง
สามสิบครับ
พวงหนึ่งสามสิบนะฮะกินได้กี่คนเนี่ยห้าคนหกคนอืมคุ้ม
ห้าห้าหกคน
อืม
เอาไปคนละชิ้นสองชิ้นพอ
อืม
เอาพอ
พี่ต่อ ไปเอาถ้วยข้าวมาตักข้าว
อืม
โอ้โห ไปไปรีบ
อืม อืม จบแค่นี้นะฮะ นี่อู้สี่ชิ้นทำไมได้น้อยเนาะ
อะไรทอดแล้วเหรอ
กุนเชียงยังไม่ได้ทอดสิ นี่บ้านๆสุดๆนะฮะ วันนี้เป็นกระทะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะฮะทุกคนนี่กระทะคู่ใจของเรานะฮะ อืม มันจะกระเด็นไหม
อย่างอย่างเพราะว่ามันไม่ร้อนแล้วก็
อ่ะแล้วลงแบบนี้ไม่อมน้ำมันเหรอ
ไม่เป็นไร เราเราร้อนเราก็คั่วเอา
อ
คั่วเอา
ื ม
คั่วคั่วน้ำมันเอา ร้อนแล้วก็ยก
ร้อนแล้วก็ยกเลย
ครับ
อ๋อ
เป็นลูกกระป๋อย
เสร็จแล้วก็ปล่อย
อืม
นี่รอรอให้มัน น้ำมันมันเดือดปุ๊บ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 เราก็คั่วคั่วคั่วมันก็จะสุกไปเรื่อย
อืม อ่ารอน้ำมันเดือดเนาะน้ำมันเดือดทุกคน
เนี่ยแล้วเริ่ม
อืม นี่น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะฮะ
แล้วก็โคเลโคเลคั่ว
อืมโคเลโคเลไปนะฮะโคเลโคเลไป
มันคั่ว
อืมใช่ใช่
อย่าให้อย่าให้มันอยู่นิ่งถ้ามันอยู่นิ่งมันจะไหม้
อ่า แต่น้ำมันท่วมขนาดนี้ไม่น่าไหม้หรอกมั้ง
อืม
อืม กุนเชียงหอมมาก อือหืออือหือ
ร้อนเรามันจะเปื้อน
อืม
อะไรเมื่อกี้นี่แหละเราเอาใช้เลย
อืม
พอดีนะครับ ปลาถั่วสุกงาก็ไม่
อือหือ
กรอบครับกรอบกรอบ ลงอีกอ่ะ
อืม
อ้าว เสร็จแล้วครับ
โอ้เสร็จแล้วฮะ
อันนี้กุนเชียงจากเยาวราชนะครับ
กุนเชียงเยาวราชนะฮะทุกคน เหรอ
ใช่ครับ
อืม อ่าโอเคทุกคนวันนี้ก็มาเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับครัวบ้านๆอย่างนี้นะฮะทุกคนฮะไปลองทำกันได้นะครับรับประกันได้ว่าอร่อยแน่นอนนะฮะทุกคนฮะโอเคไว้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
การันตีฝีมือครับ
ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ